ว่าดีๆว่าดีๆพูดแค่นั้น
เอ็มชอบมากอ่ะพูดแค่นั้นพี่แม็ก
ไม่ครับ
เรื่องนี้จะชี้ชะตา
เฮ้ยนี่เกาลัดเหรอ
ยากแต่ก็
มันประกอบละครเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งใช่ไหม
เพลงของไอ้นี่
ฉันไม่มี
เนี่ยไม่เห็นไหมยากเขาบอกอย่าร้อง
บอกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่เพลงพี่
ไม่มัน เราลองได้
ผมกลัวเนี่ยพี่ โห
ไปไงวะ อยากวาดรูปเป็น
เดี๋ยวเป็นแบบ จริงต้องบังนะข้างหนึ่งนะแบบ
ฟังลงนี่เหรอ
ไม่ต้องอย่าพอ
เพราะเพลงเนี่ยเพราะ
มาไปเถอะพี่อะยอมแล้ว นี่ฟุ้งฟิงน่ารักมุงมิงอุ้ยน่ารักอ่ะ
โอ้โห มุกเอ้ยลูก
น่ารักไหม
ซ้อมคือมุกแบบ มุกไม่ต้องซ้อมอ่ะ
เฮ้ยแม่น่ารักมากอ่ะ
น่ารักมาก เฮ้ยน่ารัก
อะไรคือการที่วาดรูปกับมุกแต่ไม่วาดรูปกับเอม
ไม่ก็เท้าไฟโห
พูดเลยว่าแรง
ไม่มันเป็นคอนเซ็ปต์
ผู้ใหญ่คะเปลี่ยนคู่ค่ะเขาไม่วาดรูปคู่หนูค่ะ
พี่ไม่ยอมเอม
เอมจะไม่ยอมมันเรื่องนี้มันยอมไม่ได้
ไม่มันเป็นคอนเซ็ปต์ไง
คือถ้าจะไม่อยากคู่กับเราก็บอกกันเราจะไปคู่กับคนอื่น
เราเป็นคนเลือกเธอนะ
ก็ได้เอม ในชุดเราก็เข้ากันแล้วยังอีก
เออ
ยังอีก
เรามาคิดมากกัน
ถ้าแม็กไม่รักเราอ่ะ
มาฟังคิดมากกัน
ทำไมต้อง
ดู
เรามาดูเนื้อ
แต่เรารักเอมนะ เรารักเอมนะเรารักแม็กมากกว่า
อันนี้ใครนี่ใคร
เรา
มุก
แล้วเอมกับแม็ก ว่ารองเท้า
ก็เต้นเท้าไฟอ่ะเต้นไฟแลบอ่ะเนาะ
เอมต้องเข้าใจเอมเอม
มุกกับแม็ก
เอม
เอมเท้าไฟ
ช่างเถอะ
เป็นลูกเท้า ว่าคุยว่า
มีอะไร
หนูไม่มีแค่นี้หนูก็ไม่มีกำลังใจซ้อมแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราวาดเพิ่มเดี๋ยววาดเพิ่มก็ได้
ไม่ต้องมันไม่ต้องแค่นั้นแหละแม็ก
อะไรคิดมากอะไร
ป้าเขาบอกว่ามาอ่าน
นี่ไงมันแบบ My Map มันใช้คำว่า my เงี้ยไม่ใช่ MINE
หรือว่าฉันคิดมาก ใจฉันเริ่มจะหวั่นไหว กับคำถามที่ยังไม่ได้คำตอบคิดมาก
เขาทะลุจุดเดือดไหมมันต้องลงล่างก่อน
บอกความในใจกับฉัน
ไม่จบไป
บอกความในใจกับฉันสิ
บอกความ
อยากจะรู้ว่าเธอคิดยังไงหรือเธอจะแกล้งกันเธออยากจะเห็นน้ำตาของฉันใช่ไหม
ผมไม่อยากดูโชว์มุกปูนมุกแม็กที่สุดเลย
เราคุยกัน
ทำไมอยากดู
มาเร็วๆ ไป อย่ามานะ
คู่กับเรานี่มันจำใจต้องมาคู่กับเรา
เราเป็นคนเลือกเลยเพราะเราเชื่อว่า
ไปฟังเนื้อเพลงกันนะ